เขาบอกว่าเทียนพรรษานี้เมื่อถวายแล้วเข้าพรรษา ในตามยุคตามสมัยตอนนี้นะ มีความเจริญย่อมมีแสงสว่างมีไฟฟ้านั่นเอง ถามว่าเทียนเนี่ยพรรษานี่จำเป็นต้องถวายหรือเปล่า มันจะเป็นภาระหรือไม่ นะโยมคิดว่าไงจ๊ะ ไม่ต่างอะไรหลอดไฟที่เขาไปทิ้ง ถามว่าเทียนพรรษานี่ เป็นภาระกับพระคุณเจ้าหรือไม่เมื่อถวายแล้วมีอานิสงส์ หรือไม่ โยมพิจารณาเห็นว่าอย่างไร นะ
มีอานิสงส์นะ
ความเป็นจริงแล้วนะการถวายเทียนพรรษา ในสมัยพุทธกาลเขาไม่ได้มีไฟฟ้าใช่หรือเปล่า การทำตามธรรมเนียมนะ ก็เรียกว่า พุทธธรรมเนียม การที่เราทำถวายเทียนเข้าพรรษา ก็คือการอนุรักษ์ขนบประเพณี นะหรือการที่ว่าเราถวายเทียนเนี่ย เพื่อจุดให้พระ สงฆ์องค์เจ้าถวายเนี่ยเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา จึงมีอานิสงส์มาก เพราะแสงสว่าง นะ ที่เราจุดถวาย นะ ต่อพระรัตนตรัยนี้จึงมีความ มีอานิสงส์มีกำลังมากนั่นเอง ไม่ว่าแสงสว่างในโลกนี้จะมีมากเพียงใด จะทันสมัยเพียงใด นะแต่เทียนพรรษา มีอานิสงส์ ไม่หาไม่เรียกว่าไม่มีประมาณเลย ไม่ว่าจะอยู่ยุคไหน ให้โลกสมัยใหม่มีความสว่างไสว มีความสีวิไลเพียงใด นะ ก็สู้ การถวายเทียนพรรษาหนึ่งครั้งไม่ได้เลย เพราะว่าเทียนพรรษานี้เมื่อจุดไปแล้ว การอธิษฐานนี้ย่อมทำให้เขาถึงแสงปัญญาให้เขาถึงแสงศรัทธา ให้เขาถึงสมาธิให้เขาถึงศีลให้ถึงปัญญา แต่แสงไฟ ที่ได้ความสว่างแต่ไม่ได้เกิดปัญญาแต่ไม่ได้เกิดจากอธิษฐานแต่ไม่ได้เกิดจากการศรัทธาแล้วไซแสงสว่างแห่งนั้นเป็นแสงสว่างของโลกโลกของสมุติแต่แสงแห่งปัญเทียนพรรษาที่ได้อธิษฐานถวายนะ มันเป็นแสงสว่างแห่งความเป็นวิมุตติ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ มันเป็นอมตะแห่งแสงสว่าง นะ ในสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้น ขอโยมรู้ว่าถ้าโยมจะถวายหลอดไฟอะไรก็ตาม นะก็มีอานิสงส์ทั้งนั้น แต่การถวายเทียนพรรษานี้มีอานิสงส์มากมีเดชมีอำนาจมากเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เพราะบ่งบอกว่าการจุดประทีปแห่งแสงสว่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาตลอดสามเดือนที่จำพรรษาอย่างนี้เรียกการจุดจรรโลง แสงพระธรรม นะของศาสนาให้คงอยู่เป็นพุทธประเพณีสืบไปจนกว่า นะจะครบ ห้าพัน ปีเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ดังนั้นนี่จะบอกว่าเทียนพรรษานี่ มันจะลบเป็นภาระนี่ แค่เพียงแค่คิดอย่างนั้นแล้วนะ เขาบอกว่า นะจิตนั้น ก็ไปอยู่ในนรกแล้ว เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นั้นเทียนพรรษานี้จึงมีอานิสงส์มาก นะอย่าได้มองข้ามว่าเอ๊ะมันผ่านมาตอนนี้ยุคสมัยใหม่แล้วมีความสว่างมาก จำเป็นหรือไม่จะต้องจุดเทียนจำเป็นหรือไม่ต้องถวายเทียน นะ ก็ไม่ต่างอะไรครับผ้าอาบน้ำฝนอีกเหมือนกัน เมื่อก่อนนี้ ห้องสุขาที่บดบังของพระภิกษุ นะไม่มี นะทำให้เกิดการอุจจาตาเกิดขึ้น ไม่รู้นี่พระหรือเดรัจฉีทั้งหลายนะหรือชีเปลือย อ่า ก็เลยให้ทรงบัญญัติให้เกิดขึ้นมีผ้าอาบน้ำฝน อ่าเพื่อให้เกิดความสำรวม อ่า อย่างนี้แล้วถามว่าเมื่อยุคในสมัยนี้ มีห้อง ที่มีบทบัง สุขาทั้งหลายเนี่ย และมิจำเป็นจะต้องใช้หรือไม่ อ่า ก็ไม่ต่างอะไรกับเทียนเข้าพรรษาเหมือนกัน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อะไรที่ทรงบัญญัติแล้วนั่นเรียกว่าพระวินัย นะอะไรเรียกว่าพระวินัยอันนั้นเรียกว่าธรรมวินัย อันไหนเรียกว่าธรรมวินัยแล้วอันนั้นเรียกว่าพระไตรปิฎก หมายถึงว่าคำที่ท่านตรัสออกมาแล้ว จึงชื่อว่าเป็นอากาลิโก ถือบุคคลใดที่ประพฤติปฏิบัติตามจึงชื่อพระวินัย นะ เมื่อเข้าถึงแล้วในศรัทธา นี่คือความเคารพในธรรม นะนี่เรียกว่าความเคารพ ในศีลในธรรมในพระวินัย มีความสำรวมระวัง นะ ดังนั้นชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่ได้บัญญัติตัดขึ้นมาย่อมบุคคลใดที่มีศรัทธาทำให้เกิดขึ้น ย่อมมีอานิสงส์ทั้งนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะเพราะการอธิษฐานในสิ่งนั้นย่อมทำให้เราเข้าถึงศรัทธาศรัทธาตัวนี้ถ้าใครมี ที่น้อมนำเข้าไปสู่ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อแสวงหาทางทางพ้นทุกข์แล้วนั่นแหละจะเขาเรียกว่าสิ่งนั้นเป็นการเชื่อมต่อให้เขาถึงกระแสพระรัตนตรัยเหมือนที่โยมสวดมนต์ในทุกวันนี้ทำไมจำเป็นต้องสวดอยู่เล่าทำไม เพราะการสวดมนต์คือกระแสเสียงนี้เป็นการเชื่อมต่อในพระรัตนตรัย